สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นวิธีการเพิ่มเนื้อหาที่เป็นไฟล์ PDF กันนะฮะ เผื่อว่าให้ผู้เรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนอกจากการดูในคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่บทเรียนที่เราต้องการจะเพิ่มเนื้อหาเข้าไปครับ ในตัวอย่างตรงนี้เนี่ยผมจะขอนำเสนอในตัวอย่างบทที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการอัปโหลดไฟล์ PDF ลงไปในแพลตฟอร์มนะทางแพลตฟอร์มได้กำหนดไว้ว่า ให้คุณครูผู้รับผิดชอบทุกท่านจำเป็นจะต้องอัปโหลดไฟล์ PDF หรือไฟล์เนื้อหาเหล่านั้นเนี่ยลงใน Google Drive ที่ทางแพลตฟอร์มกำหนดให้ ซึ่งท่านจะได้ลิงก์เข้า Google Drive หลังจากที่ได้ทำการติดต่อขอใช้งานแพลตฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางแอดมินของคลังปัญญาเนี่ยจะทำการส่งลิงก์ Google Drive ให้กับท่านเพื่อทำการอัปโหลดไฟล์เข้ามาครับ จากตัวอย่างตรงนี้นะครับจะเห็นภาพว่ามีการกำหนดเป็นแต่ละวิทยาลัยนะครับ ในแต่ละวิทยาลัยนี้ก็จะมีการแบ่งไปตามรายวิชาต่างๆด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านเนี่ยรับผิดชอบสอนวิชาใด ซึ่งในตัวของ Google Drive อันนี้เนี่ยจะต้องมีการกำหนดรหัสรายวิชารวมถึงชื่อวิชาด้วยครับ ถ้าดูจากตัวอย่างนะครับ จะเห็นคำว่า ที เอ ซี ซี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือชื่อรหัสสถานศึกษา แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง คือวิชาที่ หนึ่ง แล้วก็มีชื่อรายวิชาปรากฏอยู่ตรงนี้ครับผม เมื่อท่านได้รับลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้ท่านทำการกดคลิกเข้าไปในรายวิชาของท่านครับทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็นแหล่งข้อมูลของท่านเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF ไฟล์อื่นๆได้เลยครับผม วิธีการอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับ ให้เราไปที่เมนูใหม่ เลือกไปที่เมนูคำว่าอัปโหลดไฟล์ครับ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดไฟล์ที่ท่านต้องการจะแนบไปในแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งจะมีกี่ไฟล์ก็ได้แล้วแต่ทุกท่านนะแต่ทั้งหมดนี้จะต้องอยู่ในโฟลเดอร์ในรายวิชาของท่านนั่นเอง เมื่อท่านทำการอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล ของไฟล์ไฟล์นั้นนะครับ เพื่อไปแนบในรายวิชาของท่านในแพลตฟอร์มนั่นเอง ให้เราทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูแชร์ตรงมุมขวาด้านบนครับผม การเข้าถึงทั่วไปให้เลือกเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ ต่อมาก็คือ Editor ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าผู้มีสิทธิ์อ่านครับ แล้วก็เลือกคำว่าอัปเดตรายการเท่านั้นครับผม จากนั้นนะครับทำการกดปุ่มคัดลอกลิงก์ แล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้น ทำการคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัวของแพลตฟอร์มของเรานะครับ ตรงนี้ในบทที่หนึ่งของผมเนี่ย ผมจะเพิ่มเนื้อหาที่เป็นไฟล์ PDF เข้าไปครับ วิธีการก็คือกดคลิกไปที่เมนูเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลครับ เลือกไปที่เมนูคำว่า ยู อาร์ แอล เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในหัวข้อชื่อให้เราพิมพ์คำว่า เอกสาร ประกอบการเรียนครับ อี พี ที่หนึ่ง ให้ชื่อว่าเอกสารประกอบการเรียน อี พี ที่หนึ่ง เรื่องอะไรเลย จากนั้นในช่อง external ยู อาร์ แอล ครับ ให้เรานำลิงก์ที่ได้จาก Google Drive เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมาวางไว้ครับ ช่องคำอธิบายไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ ในเมนูการแสดงผลให้ทุกคนกดคลิกไปที่ Display เลือกคำว่าใน Pop Up จากนั้นนะครับให้กดคลิกคำว่าบันทึกและกลับไปยังรายวิชาเลยครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวของลิงก์เอกสารประกอบการเรียนเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถกดคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ จากนั้นก็ลากไปวางณตำแหน่งที่ต้องการได้เลยนะครับ แล้วท่านก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเนื้อหาทั้งหมดที่ท่านมีเลยครับ เมื่อท่านทำการใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับ บทที่ หนึ่ง ของเราเนี่ยก็จะปรากฏเนื้อหาตามนี้เลยนะครับ ก็คือมีเอกสารประกอบการเรียนครบทั้ง สาม เรื่อง แล้วก็มีวิดีโอ interactive ครบ สาม เรื่องเหมือนกัน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับทุกท่านนะครับว่าจะจัดเรียงอย่างไรแล้วแต่เลยครับ ท่านอาจจะให้เอกสารประกอบการเรียนเนี่ยอยู่ก่อนเลย หรือจะเอาเอกสารประกอบการเรียนมาแทรกอยู่ในข้างใต้ตัวของคลิปวิดีโอก็ได้เช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะดีไซน์ลักษณะชั้นเรียนของท่านอย่างไร อันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือวิธีการเพิ่มเนื้อหาที่เป็นไฟล์ PDF ในรายวิชา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ